หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดานักเตะที่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้ และคนที่อยู่ในความสนใจของทั้งสื่อมวลชนและแฟนบอลมากที่สุดในตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากเราได้เห็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด มีการออกมายืนยันไปแล้วว่า ในตอนนี้ข้อตกลงระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางอัลฮีลาลสโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบีย เกี่ยวกับการปล่อยตัวทางนูนเยสนั้นบรรลุไปหมดแล้ว โดยค่าตัวของเขาจะอยู่ที่สนนราคาในเบื้องต้น 53 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 46 ล้านปอนด์ไม่รวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากที่จะทำให้ดีลนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ ส่วนตัวของทางนูนเยสเองก็สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางอัลฮีลาลไปได้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอลจอยส์เอี่ยวข่าวสายหงส์คนดัง ซึ่งก็เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นเดียวกัน ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางนูนเยสกำลังจะเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาแล้วด้วย ดาร์วิน นูนเยสกำลังเตรียมย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปอยู่กับทางอัลฮีลาลจอยส์โพสต์เอาไว้ในรายงานข่าวที่เขาเขียนให้กับทาง The Times สโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังปิดดีลมูลค่า 46 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมสำหรับศูนย์หน้ารายนี้ ที่ได้รับการคาดหมายว่ากำลังจะบินไปเข้ารับการตรวจร่างกายกับพวกเขา ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของจอยส์แล้วเขายังมีการระบุออกมาอีกเพิ่มเติมด้วยว่ามันจะมีนักเตะอีก 2 รายที่ก็ใกล้กำลังจะอำลาสโมสรของเราตามในรายของทางนูนเยสไปด้วย ได้แก่ในรายของทางฮาวิเอลเลียตที่ในตอนนี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมัน แล้วอีกคนหนึ่งก็คือทางเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีของเรา ที่ก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสร โดยเฉพาะในลีกบ้านเกิดของเขาสำหรับเวทีกัลโช่เซเรียอาในประเทศอิตาลีนั่นเอง การอำลาสโมสรของดาร์วิน นูนเยสนั้นจะกลายมาเป็นการเดินหน้ายกเครื่องครั้งใหญ่สำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต โดยที่ทางฮาวิเอลเลียตที่ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกและเฟเดริโก เคียซาเองก็ได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายทีมออกไปด้วย จอยส์ระบุก่อนที่ทางแอนฟิลด์เซกเตอร์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะหยิบฉวยมารายงานข่าวต่ออีกทอดหนึ่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดานักเตะที่จะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปเราจะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วแข้งนักเตะเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพในแผงกองกลางของทีมเรานั้นณปัจจุบันมันมีใครกันบ้าง ก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้หนึ่งในนักเตะที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อสักเดือนก่อน ก็ได้แก่ในรายของทางคาร์ลอส บาเลล่าห้องเครื่องตัวเก่งจากทางสโมสรนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง ทว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเลอกิฟสื่อชื่อดังจากแดนน้ำหอมที่ระบุออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกสโมสรที่กระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของทางบาเลล่ากับทางลิเวอร์พูลของเราด้วย แล้วนอกจากทางเลอกิฟแล้วทาง The Athletic อีกหนึ่งสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมารายงานข่าวนี้ไปในทิศทางเดียวกัน แถมนอกเหนือจากทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังกล่าวข้างต้นแล้ว ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เกาะติดสถานการณ์ของนักเตะอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย สำหรับตัวของทางบาเลล่าในวัย 21 ปีนั้น เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับท็อปของการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีก แต่ทางไบรตันเองก็ยังคงยืนกรานว่า พวกเขาต้องการจะเก็บตัวนักเตะรายนี้เอาไว้ใช้งานอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลด้วยกัน ดาวเตะทีมชาติแคเมรูนเองก็ยังมีเงื่อนไขสัญญาผูกมัดกับทางไบรตันยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2028 แถมพวกเขาก็ยังมีเงื่อนไขที่สามารถจะขยายสัญญาเพิ่มออกไปได้อีก1ปีด้วยกัน แม้กระนั้นรายงานข่าวจากทางเรอกิฟก็มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมออกมาว่าณปัจจุบันจาก 3 ทีมชื่อดังของพรีเมียร์ลีกที่กำลังรุมแย่งตัวของทางนักเตะอยู่นั้นสโมสรที่ดูมีภาษีดีที่สุดกลับกลายมาเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทางรูเบนอาโมริม เพราะทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีนักเตะในแผงกองกลางที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง เช่นเดียวกันกับทางอาร์เซนอลจึงทำให้ตัวของทางนักเตะมองว่าการย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสที่จะทำให้เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากกว่านั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าสุดๆในช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อเราได้เห็นรายงานข่าวจากทางซาชาทาโวริเอรีนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sports Switzerland เป็นคนออกมาเปิดประเด็นเลยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังเตรียมยื่นข้อเสนอในการไล่ล่าตัวทางแบรดลีย์บาโคล่าปีกตัวเก่งมาจากทางสโมสรเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงโดยที่เขาถูกตั้งค่าตัวในเบื้องต้นเอาไว้ที่สนนราคา 100 ล้านยูโร เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทาง RMC Sport อีกหนึ่งสื่อจากประเทศฝรั่งเศสที่ก็มีการระบุถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน แม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวเขา ก็มีการออกมาชี้ชัดถึงประเด็นนี้ด้วยว่านี่เป็นนักเตะที่อยู่ใน shortlist ของทางลิเวอร์พูลจริง แม้ว่าจนถึงปัจจุบันจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปก็ตามที เพราะทีมของเราต้องการโฟกัสกับดีลของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคให้จบลงเสียก่อน แต่แม้จะมีการยืนยันออกมาอย่างน้อยๆถึง 3 แหล่งถึงการไล่ล่าตัวของทางบาโคล่าดังกล่าวข้างต้น แต่ล่าสุดเราได้เห็นทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับ The Athletic มีการออกมาสวนกระแสไปอีกทางหนึ่งเลยว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันหาได้เป็นแบบนั้นไม่ เมื่อสิ่งที่ทางเพียสได้รับรายงานข่าวมา มันก็คือการที่ลิเวอร์พูลของเราต้องการจะดันทางเอโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลมากกว่า เพราะการไปคว้าตัวนักเตะอย่างทางบาโคล่าเข้ามานั้น มันจะเป็นการไปบล็อกเส้นทางและพัฒนาการของทางเอ็นกูโมฮาอย่างชัดแจ้ง แม้จะมีรายงานข่าวในประเทศฝรั่งเศสออกมา แต่ลิเวอร์พูลในตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาในการดำเนินการเพื่อไล่ล่าตัวทางแบรดลีย์บาโคล่ามาจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงเพียสระบุ การขายทางหลุยส์ดิอาซไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนที่แล้วทำให้ทีมแชมเปี้ยนของพรีเมียร์ลีกตกเป็นกระแสข่าวกับตัวรุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายมากมายหลายคน ลิเวอร์พูลมองตัวของทางบาโคล่าวัย 22 ปี และมีการตีฝีเท้าของเขาเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงมาก แต่การไล่ล่าตัวนักเตะที่มีโปรไฟล์ระดับนี้เข้ามาในตอนนี้ มันอาจจะกลายมาเป็นการบล็อกเส้นทางการเติบโตของนักเตะดาวรุ่งอย่างทางริโอเคนกูโมฮาซึ่งเป็นแข้งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เขาเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตด้วย ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงไม่ต้องการที่จะทำอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของตัวเอ็นกูโมฮา แถมพวกเขาก็ยังมีทางโคดี้กักโปที่ก็ได้รับการคาดหมายว่าจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอให้กับทางกราบซ้ายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต จากรายงานข่าวทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เราจะเห็นได้เลยว่าสื่อค่อนข้างจะมีการเสียงแตกออกจากกันอย่างชัดเจน แต่หากจะสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมก็เชื่อว่าเลียโอเอ็นกูโมฮาเองน่าจะเป็นนักเตะที่เราฝากความหวังเอาไว้ได้ในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นมันจึงยังไม่มีความจำเป็นที่สโมสรจะต้องไปไล่ล่าตัวทางบาโคด้าเข้ามาณเวลานี้ เว้นเสียแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอื่นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เราก็กำลังได้ล่าตัวอย่างหนักอยู่ณช่วงเวลานี้ด้วย นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง เพราะอย่างที่ทางฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการออกมาเน้นย้ำไปก่อนแล้วว่านี่ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของทีมเราณช่วงเวลานี้อยู่ ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจ เพราะอย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรับทราบข่าวสารกันมาอยู่แล้วว่า ตัวของทางอิซัคได้เดินทางจากประเทศสเปน ที่ซึ่งเขาไปซุ่มฝึกซ้อมแยกซ้อมอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางเรอัลโซเซียดาดและไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ที่นั่น เพื่อเป็นการเรียกสภาพความฟิตและรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยของเขากลับมา แม้กระนั้นเขาก็มีการเดินทางกลับมารายงานตัวกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในสัปดาห์นี้ และเมื่อวานนี้เขาก็ถูกเรียกตัวมาที่สนามซ้อมของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือเขาถูกเรียกตัวมาช้ากว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ทั้งๆที่เมื่อวานนี้มันเป็นวันที่ทางนิวคาสเซิลมีการนัดสังสรรค์กัน พวกเขามีการเชิญแม้กระทั่งบรรดาครอบครัวของนักเตะทั้งหมด แล้วก็มีการทำบาร์บีคิวเลี้ยงปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน แต่กิจกรรมทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันกลับไม่ปรากฏเงาของตัวอิซัคเลยด้วยซ้ำไป ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางเครกโฮปนักข่าวคนดังสายนิวคาสเซิลจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษที่ชี้ชัดลงมาเลยว่า มันเป็นไปตามคำสั่งของทางเอ็ดดี้ฮาวที่ให้ตัดชื่อของทางอิซัคออกจากกิจกรรมทั้งหมดที่ทางนิวคาสเซิลมีร่วมกัน จากการที่ตัวของทางนักเตะเองดันไปแสดงความประสงค์ที่ต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราแบบชัดแจ้ง เอ็ดดี้ฮาวยังคงยืนยันจุดยืนของเขาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคนะโฮประบุ ดังนั้นเขาจึงมีการสั่งการให้นักเตะที่ต้องการจะย้ายทีมแบบนี้ให้ต้องแยกตัวออกไปจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แม้กระทั่งวันครอบครัวที่ทางทีมคาสเซิลทั้งหมดมีการนำครอบครัวของพวกเขามาร่วมสังสรรค์กัน ตัวของทางอิซัคก็ถูกสั่งให้ห้ามมาร่วมงานดังกล่าวข้างต้นด้วย ด้านทางอิซัคเองแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ถูกบอกให้ต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือในวันพุธที่ผ่านมา โดยที่ทางสโมสรมีการร่วมสังสรรค์กัน และมีการฝึกซ้อมกันไปแล้ว ก่อนที่ทางอิซัคจะถูกเรียกตัวมาหลังจากนั้น ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ทางเครกโฮปที่มีการออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางนั้น หากเราขยับมาดูทางคีธดาวนี่อีกหนึ่งสื่อสายนิวคาสเซิลที่ก็มีความน่าเชื่อถือเป็นลำดับต้นๆเช่นเดียวกัน และเขาก็ยังทำงานให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมารายงานข่าวเรื่องนี้ในข้อมูลที่ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย อเล็กซานเดอร์ อิซัคเดินทางมาถึงสนามซ้อมของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อเข้าการฝึกซ้อมและรวมไปถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกาย แต่ต้องแยกจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขา ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของทางเอ็ดดี้ฮาว ดาวนี่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ทางอิซัคเพิ่งจะเดินทางมาถึงหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมที่เหลือทั้งหมดของเขาออกจากสนามซ้อมไปแล้ว หลังจากที่ทีมมีการทำเชื่อมความสัมพันธ์ใน Family Day หรือวันแห่งครอบครัวที่สนามซ้อมของทางสโมสรเอง นักเตะทุกคนรวมไปถึงบรรดาครอบครัวของพวกเขาด้วยต่างก็ได้รับคำเชิญมาร่วมงานนี้จะเว้นก็เพียงแค่ศูนย์หน้าคนเดียวที่ต้องการจะย้ายทีมออกไปในช่วงเวลาเดียวกัน ในตอนนี้ทางเอ็ดดี้ฮาวเตรียมเข้าไปเปิดการพูดคุยกับทางอิซัคซึ่งกำลังกดดันเพื่อการย้ายทีม และไม่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียร่วมกับทีม จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นจากทางเครกโฮปและรวมไปถึงทางคีธดาวนี่มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกับทางเอ็ดดี้ฮาวและรวมไปถึงทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะมาถึงจุดที่เราสามารถจะใช้คำว่าแตกหักในความสัมพันธ์ของพวกเขาแบบแทบจะหาทางย้อนกลับไม่เจอแล้วเลยก็ว่าได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมและความสัมพันธ์ของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกับทางต้นสังกัดปัจจุบันของเขากันไปแล้วเราจะขยับมาดูมุมมองจากทางชอนไรท์ฟิลิปอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเลยกับพฤติกรรมของทางอิซัคและก็มองว่านั่นมันเป็นการแสดงออกถึงความไม่เป็นมืออาชีพของนักเตะจากการที่ก่อนหน้านี้เขาเองมีการปฏิเสธที่จะเดินทางมารายงานตัวกับทางสโมสรและก็ปฏิเสธที่จะเดินทางไปการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นร่วมกับทีมอีกด้วย ผมคิดว่าทางอเล็กซานเดอร์อิซัครับมือกับสถานการณ์นี้ได้โคตรแย่เลยนะเพราะทุกคนก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรเรารู้ว่าคุณต้องการย้ายทีมแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็ควรจะไปรายงานตัวฝึกซ้อมนะไรท์ฟิลลิปกล่าว สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้กระทบสโมสรหรอกแต่มันจะไปกระทบเพื่อนร่วมทีมที่คุณสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด3ฤดูกาลที่ผ่านมาคุณควรจะแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมบ้างคุณต้องมาซ้อมแล้วค่อยกลับบ้าน คุณก็แค่อยากจะเล่นฟุตบอลใช่ไหมล่ะและแฟนบอลก็ดีกับคุณมากเลยนะผมก็แค่รู้สึกว่าคุณควรจะมาปรากฏตัวอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ ทุกคนเคยอยู่ในจุดที่อยากจะย้ายทีมเหมือนกันแต่มันมีแค่บางคนเท่านั้นแหละที่จะเลือกวิธีการกับการไม่มาฝึกซ้อม เขาโดนแนะนำมาแบบผิดๆแน่ๆและผมก็มองว่าผมเองรู้จักดีนะว่านิวคาสเซิลเป็นอย่างไรแต่ทางอิซัคเองนี่มันไม่ใช่นิสัยของเขาเลยนะ ในตอนนี้เราได้เห็นเขาในอีกหนึ่งมุมมองแล้วและวิธีการของเขาด้วยการไม่มาฝึกซ้อมผมมองว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องที่เละเทะมั่วไปหมดแล้ว จากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของไรท์ฟิลิปไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดกันเพราะสาเหตุหลักที่ทำให้ทางอิซัคออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างชัดแจ้งมันเริ่มต้นจากการที่ทางนิวคาสเซิลมีการให้คำมั่นสัญญาในเรื่องการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาพร้อมกับเพิ่มค่าเหนื่อยอย่างที่มีการรับปากกับนักเตะเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่สุดท้ายพวกเขาก็ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้นจึงทำให้ตัวของทางอิซัคออกมาเรียกร้องการย้ายทีมในครั้งนี้แถมณปัจจุบันการที่เขาไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือก็ไม่ใช่เพราะตัวของทางอิซัคเองหากแต่เป็นคำสั่งของทางเอ็ดดี้ฮาวดังกล่าวข้างต้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลยังคงมีโอกาสจะได้ตัวเขาหรือไม่อย่างไรกัน เพราะก่อนหน้านี้เงื่อนไขหลักที่เราก็รับทราบกันดีอยู่แล้วก็คือการที่ทางนิวคาสเซิลจะต้องได้ตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาก่อน ถึงจะยอมปล่อยตัวทางอิซัคไปให้กับทางลิเวอร์พูลแต่ทางเบนจามินเซสโกศูนย์หน้าของทางอาร์เบไลป์ซิกที่เป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาก็เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทน เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็รายงานข่าวล่วงหน้าให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่านิวคาสเซิลได้เบนเป้าหมายมาออกล่าตัวทางนิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแทน และล่าสุดเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาแล้วจากทางไมค์แม็กกราดนักข่าวคนดังของทางเดลี่เทเลกราฟอีกหนึ่งสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ นิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าของทางเชลซีกลายมาเป็นเป้าหมายที่จริงจังสำหรับทางนิวคาสเซิลหลังจากพวกเขาเพิ่งจะเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ในการแข่งขันแย่งชิงตัวของทางเบนจามินเซสโก แม็กกราดระบุก่อนที่ทาง LFC Transfer Room จะมีการหยิบฉวยมารายงานต่ออีกทอดหนึ่ง ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าแม้ว่าดีลของทางเซสโก้กับทางนิวคาสเซิลนั้นน่าจะจบลงไปแล้ว แต่การที่พวกเขายังคงมีการไล่ล่าตัวทางแจ็คสันต่อเนื่องไปเช่นนี้ มันก็เป็นการสะท้อนมุมมองของพวกเขาอยู่แล้วว่ายังคงต้องการที่จะปล่อยตัวทางอิซัคออกไปเหมือนเดิม และนั่นก็จะไปเชื่อมโยงกับการที่มีการตัดชื่อของเขาออกจากกิจกรรมทุกอย่างของสโมสรอีกด้วย ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำการดูกันต่อไปก็คือ เมื่อไหร่ที่ทางนิวคาสเซิลจะได้ตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามา เมื่อนั่นแหละที่ทางอิซัคจะได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรของเราเป็นลำดับถัดไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกับโอกาสการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์อีกเช่นเดียวกัน เพราะเราได้เห็นกันมาแทบจะรอบด้านแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของตัวนักเตะเอง รวมไปถึงจุดยืนณปัจจุบันของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย ขณะเดียวกันแล้วทางฝั่งของลิเวอร์พูลของเราล่ะ สรุปแล้วเราจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปหรือไม่อย่างไรกัน หลังจากข้อเสนอแรกของเราที่ 110 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 10 ล้านปอนด์นั้น ได้ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับมาแล้ว ล่าสุดเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าออกมาด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อทางลีไลเดอร์ หัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางโครนิเคิลที่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นสื่อในมือของทางนิวคาสเซิลเอง ก็มีการออกมาระบุถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีเงื่อนไขทุกอย่างพร้อมมาก ๆ ที่จะเดินหน้าในการไล่ล่าลายเซ็นและยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคเป็นครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ อย่างที่มันมีการระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้รับสัญญาณเชิงบวกในทุกๆด้านให้มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่สำหรับทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้แล้วในตอนนี้ ไลเดอร์โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง เรื่องของเงินมันไม่ใช่ปัญหาใดๆ และอยู่ในสถานการณ์ที่ดีด้วย แต่ทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลับประสบปัญหาในการปิดดีล ดังนั้นในช่วง 2 สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างมาก จากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นจะเห็นได้เลยว่าแม้แต่หัวหน้าข่าวของทางนิวคาสเซิลเองยังมีการออกมายืนยันเช่นนี้ โอกาสที่ทีมของเราจะประสบความสำเร็จในดีลนี้จึงยังคงเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่สูงอยู่นั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ